เปลี่ยนลูกหมากปีกนกบนบูชปีกนกบน หมุนกลับไปกลับมาน็อตฝืดห้ามใช้ลมยิงนะครับช้าๆหน่อยไม่เป็นไร แบ่งตรงกลางได้ไหม แบ่งไอ้กากบาทให้มันอยู่ตรงกลาง ขันเข้าไปหน่อยนะ ไม่ขันเข้าไปนิดนึงขันเข้าไปคืน พอ ถอดออก พอเข้าไปหน่อย อย่างนั้นแหละแล้วก็หมุนไป แบ่งให้นี่ให้มันอยู่ตรงกลางไหมด้ามมันอ่ะไม่ด้ามอ่ะให้มันอยู่ตรงกลาง ไม่ไม่ด้ามเนี่ยด้ามเนี่ยให้มันอยู่ตรงกลางได้ไหมด้ามเนี่ย เออดึงมาให้มันอยู่ตรงกลางเนี่ยดันมานี่ดันมานี่ดันด้ามมานี่อีกดันมาอีกเออหมุนไปงั้นแหละหมุนไปช้า อืม อย่าเอาไปเลยถอดออกเลยเออ แผ่นชิมมีกี่อันดูแผ่นชิมเลยนะให้มันตก เจ็ดแก้วะหาไม่ได้ ยาวๆหน่อย อ่า แผ่นชิมไหนดูน็อตมันดิไหนดูน็อตมันก่อน ไหนน็อตไหนเอามาดูใกล้ๆกล้องหน่อย อัน สนิมมันขึ้นเห็นไหมเต็มเลยเออเดี๋ยวสนิมขีดวางไว้เนี่ย ดูแผ่นชิมมันก่อนมีกี่อันนับนับก่อน มีกี่อันทางนี้ ทางนี้มีอันเดียวบ่ มีอันเดียวทางนู้นน่ะมีกี่อันข้างหน้าน่ะ เอาถอดปีกนกมา หดโชกลงไปข้างล่าง ไปขึ้นแม่แรงตะเข้หน่อย ไม่ไม่ยางไม่ต้องออกเอาตะเข้ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกสองแก๊กอีกพอพอแล้ว เอาโชกลงไปข้างล่าง กดลงไปนั่นแหละเออดึงมาไม่แล้วพอ ในน็อตมันเกี่ยนี่น็อต เอาโซนิกขีดไว้นี่ ไปหาโซนิกมาเอาแปรงลวดขัดๆหน่อยเลย เดี๋ยวลูกหมากเอ้ยเป็นบูทปีนกบนหรอก เสียดายกล้องยาตัวหนึ่งอ่ะ เรียกกล้องยาตัวหนึ่งไหมน่ะเนี่ยกล้องยาเนี่ยมันไม่ค่อยดีเนี่ย
น่ะ
เนี่ยนี่
อันนี้เนาะ
ว่าเปลี่ยนทิ้งตัวหนึ่งไป
ครับเปลี่ยนเปลี่ยนออกก็ได้
เนาะเพิ่มเงินไปหน่อยช่างมัน เดี๋ยวมันกินยางหมดเยอะอีก ตัวเดียวเองนะไว้ตัวเก่าได้อยู่เจ๋งวะ ชิดตรงรูหน่อยดิ ชิดตรงรูน่ะเออทีเดียวพอ ทางนู้นเนี่ย พอไหนฉีดน็อตนี่ นี่เดี๋ยวเอาทำความสะอาดตรงนี้ให้มันสะอาดนะเนี่ยตรงนี้นะ ฉีดไว้ทิ้งไว้พอวาง เอาวางเนี่ย ฉีดอันนั้นด้วยดูเอาตัวนั้นมาฉีดเลย มีแผ่นชิมกี่อันเดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้องเห็นก่อน นับแผ่นชิมวางลงกับพื้นเลย วางเรียงเลย เออเรียงแผ่นชิม ชิมมีอันสองอันเนาะเอาแหวนนั่นไม่ใช่ใส่แหวนเข้าไปคืนก่อน แหวนแล้วแผ่นชิมมีสองนะแหวนตัวอันนั้นไม่ใช่วางลงข้างล่างเออเงี้ยมีสองอันนะ เออฉีดไป ฉีดพอเอาไปทิ้งไว้หน้าหน้า เอาไปตรงวางนู้นทั้งหมดเลย ไม่วางกับพื้นเลย เรียงไว้แบบเนี้ย อืมอืมอย่างนั้นแหละเจ้าเออพอแล้วข้างนี้ข้างหน้า มามาข้างนี้มา ครั้งนี้มีกี่อันชีดไหมชีดแบบเมื่อกี้ ชีดน็อตข้างในมัน เออพอแล้วพอเอาปีกนกมาเอามาอัดนี่มา ที่เดิมเขาอัดบุตร เอาเอาออกมา เปลี่ยนบูทปีกนกบนครับกล้องยาตัวหนึ่งอิสุ เอบิ๊กเอ็มครับ สี่สองห้าครับ NissanBigM สี่สองห้า เออ แบบเดียวกันเลยแบบเช้า เอาเปลี่ยนไอ้ควงใหม่ก่อนไอ้ควงมันเดี๋ยวมันหักไปให้หนามาใส่ได้ไหม ทีหลังเอาไอ้ควงใหญ่ๆนะมาใส่เออ ต้องถอดฝั่งนู้นนะเดี๋ยวอย่ามามั่วกันนะตัวนี้ฝั่งทางนู้นขยับไปนู้นหน่อยแม่นแล้วนั่นแหละเออ แยกวงเลยนั่นแหละ ไอ้ควงมันเล็กนะเอาไอ้ควงใหญ่ทีหลังอะ เบอร์อะไรวะยี่สิบสองบ่ เอาสลักเอาเอาสกัดมาเสียบรูทีหลังอย่าใช้ควงนี้นะเดี๋ยวมันหัก วางลงไปครับ ไม่เอาสูตรเดิมเราเนี่ยเนี่ยสูตรเนี้ยเนี่ยเรียงแบบเดียวกันเนี่ย เรียงให้มันอยู่เนี้ยน่ะ ไม่เรียงแบบเดียวกันเลย เรียงไปทางนู้นเนี่ย เออเรียงแบบเดียวกันเนี่ยแบบนี้เนี่ยแบบที่เราทำไว้เนี่ยเออนั่นแหละไอ้แหวนน่ะ เออเออเนี่ย ไม่แหวนยังอยู่ ไอ้ตัวใหญ่อยู่ข้างนอกเนี่ยแหวนอยู่แหวนอยู่นี่บอกเออถูกแล้วไม่น็อตอยู่ข้างนอกไอ้น็อตอ่ะ เอออย่างนั้นน็อตนี่อยู่ข้างนอกน็อตเนี่ยแม่นแล้วอย่างนั้นแหละเออเรียงกันดูได้ไปให้มันได้อย่างงี้ครับเรียงไว้พอเราจำไม่ได้ไงธรรมดามันไม่ออกง่ายอย่างงี้นะธรรมดาต้องทุบหายวอดเลย ในแหวนอยู่ไงดูก่อนไหน มีแหวนกี่ตัว มีหนึ่งอันนี้ออกได้ไหมแหวนนี่ติดอะไร เออเดี๋ยวเอาไปอัดเอาหลักสูตรเมื่อกี้เอาโซนิกขีดหน่อยเอาแหวนถอดแหวนเอาไปก่อนไปวางทางนู้นวางมาแหวนแล้วไอ้ปีกนกมัน เออออกแล้วบ่เออออกก็ชีดไป ธรรมดามันไม่ออกง่ายอย่างงี้นะออกยากเอาแหวนวางไว้ เออวางไว้ตรงนู้นแหวนอ่ะ เนี่ยแหวนเนี่ยเออวางไว้ตรงนั้นอ่ะไม่แล้ว ไหนลองเสียบเข้าไปคืนดิ เสียบแหวนเมื่อกี้สองอันเนี่ย ไม่ใช่แหวนเออเสียบเข้าไปเออข้างนู้นด้วยตัวหนึ่ง เสียบข้างนู้นด้วยตัวหนึ่งไม่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ทิ้งเลยไอ้ปลอกทิ้ง เอาแหวนนั่นเออเสียบเข้าไปใส่ไปในปีกนกดิ ไม่ใส่เข้าไปในเนี่ยเอองั้น เออเออไม่ไม่ต้องยังไม่ต้องใส่บูท ใส่ข้างนี้เข้ามาก่อนแม่นแล้วเออแล้วก็ใส่บูทปีกนกข้างนู้นมา แม่นแล้วเงี้ยถูกอ่าใส่เข้าไปอย่างเงี้ยแล้วอัดเข้านะเออพอถอดออกขึ้น ถอดไปพอถอดสลักออก ดึงออกไปทางนู้นแม่นแล้ววาง เสียบแหวนเข้าไว้เดี๋ยวลืมไม่เสียบแหวนเข้าไปเลยเออเดี๋ยวลืมแม่นแล้ว เอาจารบีทาหน่อยนะก่อนจะใส่เออมาอัดบูทมา เนี่ยเอามาค้อนเอาค้อนตีมานี่มานี่นี่เอาค้อนเนี่ยออกแล้วบ่ โอ้ออกง่ายแต่วะพอวางไว้ วางไว้แบบเดิมเนี่ยไม่เนี่ยแบบเดียวกันเลยเนี่ย เนี่ยทำแบบเดียวกันเนี่ย เออทางนู้นทางนู้นแม่นแล้วโอเคนะครบไหมเออพอ ได้แล้วครับไปไปถอดไอ้นั่นกล้องยาอีกตัวหนึ่ง อ๋อถอดไป ได้แล้วครับ เอาครีมมาค้อนมา เดี๋ยวพาถอดกล้องยาอีกตัวหนึ่ง สี่สองห้าครับ Nissan Big M ครับ นี่ครีมนี่ นี่ครีมเอาครีมเนี่ยไปตัวหนึ่ง นั่นแหละไม่ไม่ไม่ครีมนั้น นั่นแหละพอไปถอดไปทางนู้น ถอดปิ้นออก เนี่ยถอดปิ้นนี่ออกเอามือชี้ดิเดี๋ยวปิ้นเนี่ย นี่เนี่ยเอามือชี้ดิ จับเลยหน่อย นั่นแหละนั่นแหละถอดไป เดี๋ยวหาเก้าอี้ก่อน เออ เลี้ยวพวงมาลัยไหม ไม่ต้องเลี้ยวก็ได้มั้งถอดได้อยู่ถอดไป ไปดูใน YouTube ด้วย ลงไว้อยู่ เออถอดออกมาช้าไม่ต้องใจร้อนหรอก รับช่างมาใหม่ครับ ส่วนมากช่างอยู่นี่ไม่เคยเกินอาทิตย์หนึ่ง ออกหมด ผมบอกให้ค่าแรงวันละร้อยพาเลยพากันออกหมดเลย วันนั้นช่างใหญ่มาผมบอกให้สองร้อย เลยไม่อยู่เลย สาเหตุที่ไล่ช่างออกไงรู้ไหมแน่ แน่เดินไปก่อนเนี่ยนู่นน่ะนู่นน่ะ เดินไปนั่นแหละที่ไล่ช่างออกอ่ะนี่เหตุผลนี่แหละเห็นไหมเออ เห็นไหมนั่นน่ะแปดร้อยนั่นน่ะหายไปแล้วเอามาเนี่ยเอามาทั้งหมดเลย ตอนนี้เนี่ยหายไปแล้วนะ พวกเก็บเศษเศษเหล็กเอาไปแล้ว <laughs> คิมล็อกด้วยเอาเอาไปเก็บที่เดิมนู่นจะนู่นวางกับพื้นอ่ะ
เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยววางนั่นแหละวางนั่นแหละช่างมันครับ
เป็นจอละลายเออ
เอ๊ครบพัน เอาเอาสเน็กคีน็อตนั่นสามตัวก่อนนู่นน็อตนั่นน่ะ ไอ้น็อตเอามือชี้เออพอ พอพอแล้วก็ชี้ไอ้นั้นด้วยที่เราจะถอดฉีดไปนิดเดียว พอถอดไป วิชามีให้เรียนไม่เรียนมีคนสอนขนาดนี้แล้วเออ ผมฝึกไปเกือบสี่ร้อยคนแบบนี้นะ แล้วทุกวันมีแต่สองหมื่นสี่หมื่น ที่ออกไปอ่ะเงินเดือนแพงทุกวันได้เยอะ ในนี้ยังมีเลยนี่อีเกิลสโตร์เนี่ยเนี่ยเอ็มทีเนี่ยมึงไปดูเนี่ยช่างใหญ่ๆอ่ะเอออันนี้เนี่ยร้านใหญ่ของนายช่างเขาไปถามดิ กูคนสอนไป เออ อยากพูดอะไรเดี๋ยวเขาอาย ในแมคโครก็มีไปดูดิในแมคโครไปถามเขาดูดิ ช่างใหญ่น่ะ ในบีควิกไม่รู้มีหรือเปล่าน่าจะมี แต่มันแอบมันอายผม ทุกวันก็เป็นช่างใหญ่แล้วไงในนั้นก็มีในหลายคนเยอะ ได้ไหมงัดอ่ะงัดซ้ายงัดขวางัดเหมือนงัดยางในรถยนต์อ่ะ จับไปแล้วงัดอ่ะ งัดไอ้ข้างล่างงัดข้างล่างเนี่ย ไอ้งัดเหมือนงัดยางอ่ะ เออมันไปทางไหนปิ้น งัดในลูกหมากอ่ะนี่งัดอย่างนี้แน่แน่แน่ จับไปแล้วงัดเงี้ยงัดออกงัดลงล่างเอออย่างนั้นแหละนี่แหละถอดไป เออเอาเบอร์สิบสี่ถอดออกไป อืม เอออย่าให้เขาหลอกได้ไหม เออไปหามา เออยกมาทั้งกระป๋องเลยเนี่ยเจเนี่ยยกมาทั้งกล่องเลยไอ้เขียวๆอ่ะยกมาทั้งกล่องเลย อืมใส่ก็ไปคืนนี่ วางลงกับพื้น ใส่นะไปคืนสิบสี่เมื่อกี้ใส่เข้าไปคืนเออใส่เข้าไปเลยเออ นั่นแหละไม่เออถอดไป นั้นเบอร์อะไร ไม่ใช่นั้นสิบห้าใส่เข้าไปคืนเออต้องใช้เบอร์อะไรเออนั่นแหละ เอาแหวนเอาแหวนอย่าเอาปากตายดึงเข้ามาหาตัวแรงๆสองมืออึส คือโอเคถอดไปมันไม่ง่ายอย่างนี้นะตำหลักยากเลยนะ ถ่ายเห็นหน้าได้ไหมเนี่ยลง YouTube ได้นะ ฮะไม่มีคดีนะ เออเห็นทั่วโลกนะมึง มามาใหม่เนี่ยยังไม่ได้บัตรประชาชนเลยเนี่ยไม่รู้เป็นโจรมาเปล่าเราไปลืมคิดเนี่ย อ่ะโจรมึงหนีไม่พ้นหรอกลง YouTube ไว้อยู่เนี่ย ไปไปเลี้ยวพวงมาลัยมาทางนี้หน่อยไปหักพวงมาลัยหักซ้ายเด้อ จับสองมือเลยหักซ้ายมานี่ หักมานี่นะเลี้ยวมานี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวมา เลี้ยวอีกอีก อีก อีก พ่อพ่อ ใส่น็อตคืนไป ใส่น็อตเข้าไปคืนกับน็อตเมื่อกี้เนี่ยใส่เข้าไปครึ่งหนึ่ง อืม แล้วไปเอาเหล็กงัดยาวๆมางัดที่เรางัดลูกหมากไปเช้าอ่ะ ที่เรางัดเล่นไปเช้าเออค้อนใหญ่ไปด้วยเด้อ อยู่ไหนไม่รู้หรอกเช้าเนี่ย ช่างใหญ่ก็มีไม่มาหนึ่งสามหนึ่งเจ็ด ไม่ตัวยาวเลยสีดำอ่ะสีดำอ่ะ ไปไหนไม่รู้เมื่อเช้าเดี๋ยวจะตีลูกหมากให้อ่ะ ไม่ใช่ตัวยาวที่เรางัดลูกหมากเมื่อเช้าอยู่นู้นอ่ะเหล็กยาวๆอ่ะเหล็กเหล็กตันหนักๆอ่ะ ที่งัดแต่ตอนเช็คช่วงล่างเมื่อเช้าอ่ะ เดี๋ยวค้อนตีครับ หาเงินยากทุกวันเนี่ยกว่าจะได้แต่ละบาทครับ